ចង់បានទៀត
ฮะ
ពួកទុកមកហើយ
อ่าได้ต้องตัวทมจีนี่
នេះពួកនេះអាខាងក្នុងហ្នឹងឲ្យពួកមកហើយ
อ๋อ เออเออ
តែនេះទុកគីមក្រែផងនេះ
น่ะ
ទុកគីមក្រែប៉ុណ្ណេះផងនេះ
เออเออ เออเออ ตะกวดเลยวะ ตึกขังหัวหน้าเสร็จ
នេះជ្រួយយ៉ាងកណោទៀតអញមកតាំងគឺអត់នេះ
ฮะ ไอ้เอาไปโคแต่ บักตึกรุยไอ้แมคโครตุกายเตอร์มันปีไปจีนี่แหละ เอาไปจรูแค่โน มาคือเก่าอ่ะ แค่ไอ้ไตรวิโน โอ้น้ำมันไฮดรอลิกสระ เชละติดระบายติดบนปรับไงเด้งดันบานเนี่ย เพิ่มพลิงนี่นะ จอย เอามันมาอีกดิ มันเอามันขึ้นมาอีกเลยนะ เล็กน้อยนะ
អារ៉ាលើងអារ៉ានៅលើ
อาราพวกอาปู
เด็กสองคนชื่ออะไร
อาดิวนะปู
អាឌីណាពូ
เออ ปลาเลยจังเลยคันขอบนี่ ออกไม่ได้อีกเสียมืด ติด มันไม่แรงไง ไปดูเลย เอะเอะ ไปได้เฉย ไม่ริ่งไงเลย มันแข็งก็ได้อาจารย์เนาะ แข็งแล้ว ได้สองเที่ยวแล้ว อะไรที่นี่แล้ว อะไร ที่นี่แล้ว มันฟรีครับมันฟรี มันฟรีนะอาจารย์ มันฟรี โอ้ ยากไหมครับยาก คันนี้มาดูคันนี้จะออกได้ไหมครับมาดู มารอชมแล้วคันนี้ออกได้หรือเปล่าครับคันนี้ก็195นะครับนี่ เป็นอีซูซุ เดก้านะครับ เดก้า195นะครับคันนี้ วะ ฟรี ไม่โคดันต้องดันตูนนะครับคันนี้ น่าจะไปได้แล้วครับแมคโครต้องดันตูนนะครับ อันนี้เป็นสระเก่านะครับลอกขุด ขยายสระเก่า ជ្រូត3 เมตรได้ไง ในឆ្នាំក្រោយបានលោកអានោះអាចារ្យឆ្នាំក្រោយលោកអាចារ្យមកទឹកពីរីងណា ទឹកវិច័យเลย ดูสระเก่ายังน้ำยังเต็มอยู่เลยครับ บะโน เชะเถอะเนาะ ใครเป็นแต่สเมาเนาะ มันลื่นนะอาจารย์ ดินใหม่ ดินเก่าน่ะ นี่ได้อย่างนี้มาโปะอีกเนาะ แข็งแล้วสินี่ แน่นแล้ว เนี่ยมาจะไม่อยากตรงนี้เลยอีกเนาะ ทีนี้ โชคสบายเฮ้ย สบายเลย ស៊ីនំផងទេ វាបាយលើ បានហើយនេះ ចេញត្រចេញបានហើយ តែទូមកទូដាក់នេះនោះហើយ វាមានផ្លត់យ៉ាក់ហើយ
លុបទៀតបដ
ហ៎
លុបទៀតបដ
ជិះได้มาលុប
លុប លុបហើយនេះ
លុបซื้อเนาะ
ខាងសេចៃបានមក
ហ៎
ខាងសេចៃបានមក ยกเว้นคันของ
เออเนาะ ก็เลยว่า แปลก มันเจนรถเลยว่ะ ก็เลยว่า ไปเดิมเป็นยังเจนเจียจะนี่เนาะ
เนี่ยนะ ใครจะพูดอะไรใจบาท เออ ก็พูดอะไรใจบาท ก็เขามือเอา
มันติดไหน ไปเดิมนี่ จื้อให้แรงกันเนาะ ถ้าพี่ไม่คันคิวโม มันถ้าเจนรถเตะมันกี่ใบเดียววะ
รถติดพัง
แม่เด้อ
รถพังเลย เจนรถพังพังเลย
แม่เด้อ แรงคันรถ แรงคันรถพังไงจ๊ะ
คือแบบพอลิงไอ้คันพังคันนึง
แม่มันฟรีตอนติดฟรี
เออ คันเลยใจนั้น
ตอนนี้มาให้เนาะ
ฮะ
ตอนนี้มาให้
เดี๋ยวนี้หน่อย
มึงน้องเลย คันเลิงหนู ฮะ คันเลิงหนู
คันเลิงวะ แน่ จับลูกในอยู่ว่ะ
เคาะติดเฮ้ย
แน่ ว่าเอ่ย เรื่อยเด้อ
กึ่ง
บ้านน่ะ คุยเจียงนะ
เยอะเฮ้ย
ก็เรื่องเนี่ยนะบอกของยังเรื่องใจมวยเลย
ก็บาดเจ็บเลย พา พา เคาะ ได้จะเน่งได้ ฮะ 600,000 700,000 ครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ เราไปกินข้าวก่อน